สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Supat Shares Finance นะครับ ทุกวันนี้นะครับเราเห็นหลายธุรกิจที่เป็นคนกลางนะฮะหรือคำศัพท์ในธุรกิจเรียกว่า intermediary นะฮะอย่างเช่นธนาคารนะครับ แพลตฟอร์มส่งอาหาร Marketplace Freelance นะครับอย่าง Fastwork นะฮะหรือแอปซื้อขายออนไลน์นะฮะ และคุณจะพบว่าหลายเจ้านะครับประกาศฟรีค่าธรรมเนียม อย่างเช่นโอนฟรีนะครับหรือว่าการไม่คิดค่า GP หรือไม่คิดค่าคอมมิชชั่นนะฮะ แล้วคำถามคือบริษัทเหล่านี้ฮะเขาไม่กลัวขาดทุนเหรอ หรือว่ามีอะไรที่เรายังมองไม่เห็นนะฮะ วันนี้นะครับผมจะเล่าให้ทุกท่านฟังอย่างเข้าใจง่ายนะครับว่าทำไมตัวกลางครับเขาถึงยอมที่จะไม่คิดค่าธรรมเนียม ทั้งที่เป็นรายได้ตรงหน้าของเขา และเบื้องหลังของมันนะครับคือกลยุทธ์การทำเงินขั้นเทพที่ฉลาดมากเลยนะฮะ เบื้องต้นนะครับอยากให้ทุกท่านทำความเข้าใจก่อนว่าตัวกลางครับเขาไม่ได้ยกเลิกรายได้นะฮะแต่เขากำลังย้ายโมเดลในการหาเงินนะครับ จากเดิมนะครับเก็บค่าธรรมเนียมทีละนิดนะฮะ ไปสู่การสร้างรายได้ก้อนใหญ่ จากการให้บริการเสริมหรือ Ecosystem Fee นะฮะ เหตุผลข้อแรกนะครับ เป็นสงครามของการแย่งผู้ใช้นะครับ ถ้าพูดให้เห็นภาพนะฮะธุรกิจบริการอย่างเช่นการโอนเงินในอดีตนะครับเป็นแหล่งทำเงินของธนาคารนะฮะแต่พอมีฟินเทคนะครับมี e-wallet นะครับมีแอปใหม่ๆเข้ามา ทุกเจ้านะครับเริ่มแข่งกันลดราคาค่าธรรมเนียม จนสุดท้ายนะครับธนาคารเนี่ยต้องให้ ค่าธรรมเนียมเป็นการโอนฟรีได้เลย งานบริการนะครับที่เดิมเคยเป็นงานพิเศษนะฮะ มีเฉพาะธนาคารที่ทำได้ในการโอนเงิน กำลังกลายเป็นสินค้าโภคภัณฑ์นะครับก็คือเป็นบริการที่ใครๆก็ทำได้ไม่มีความแตกต่างพิเศษนะฮะ ผลลัพธ์ก็คือถ้าหากเก็บค่าธรรมเนียมครับผู้ใช้เนี่ยก็จะไปใช้บริการกับคู่แข่งรายอื่นนะฮะแต่ถ้าหากฟรีนะครับผู้ใช้ก็จะแห่มาหาคุณ ธนาคารนะครับก็เลยยอมฟรี ค่าธรรมเนียมโอนเงินนะครับเพราะดีกว่าการเสียผู้ใช้ไปทั้งตลาดนะฮะ กลยุทธ์นี้นะครับเรียกว่า killing the competitor นะฮะหรือการฆ่าคู่แข่งให้ตายนะฮะ ถ้าหากรายใหญ่ฟรีนะครับรายเล็กก็อยู่ไม่ได้ คู่แข่งก็หายไปนะครับทำให้สามารถครองตลาดได้และก็ได้ผู้ใช้เพิ่มขึ้นมหาศาลนะฮะ นี่คือการยอมเสียรายได้เล็กๆนะครับเพื่อที่จะชนะสงครามใหญ่ เหตุผลข้อที่2นะครับก็คือการล็อกผู้ใช้ครับให้อยู่ในระบบนะฮะ นี่คือเหตุผลเดียวกับการที่ Fastwork ครับกำลังจะทำเรื่องของค่าคอมมิชชั่น 0% สำหรับลูกค้าที่จ้างงานกับฟรีแลนซ์ซ้ำนะฮะ ตัวกลางนะครับมีปัญหาใหญ่ที่สุดก็คือเรื่องของ platform leakage นะครับหรือการจ้างนอกรอบนะฮะก็คือผู้ซื้อกับผู้ขายครับเขาอาจจะมาเจอกันในครั้งแรกนะฮะแพลตฟอร์มได้ค่าธรรมเนียมนะฮะแต่ครั้งต่อไปอะฮะเขาก็จะแอบไปคุยกันเองนอกรอบเพราะไม่อยากเสียค่าธรรมเนียมนะฮะแพลตฟอร์มหรือตัวกลางก็จะไม่ได้อะไรเลย Fastwork นะครับคุณ CK ก็เลยแก้เกมนะครับโดยประกาศว่าถ้าหากลูกค้าครับเดิมนะครับที่มาซื้อบริการกับฟรีแลนซ์นะฮะถ้าหากเขามาซื้อซ้ำนะฮะทาง Fastwork เนี่ยจะไม่เก็บค่าคอมมิชชั่นนะครับไม่มีค่าธรรมเนียม ดังนั้นพอฟรีค่าธรรมเนียมนะฮะลูกค้าก็ไม่ต้องไปคุยกับฟรีแลนซ์นอกรอบนะครับฟรีแลนซ์เองก็ได้เงินเต็มนะฮะแล้วก็สามารถโชว์ portfolio ของตัวเองครับว่าเคยรับงานใครมาผลงานเป็นยังไงนะฮะดังนั้นทุกคนนะฮะก็จะเต็มใจที่จะใช้ระบบเดิมนะครับเพราะมีความสะดวกปลอดภัยนะครับแล้วก็ไม่ต้องเสียเงินเพิ่ม นะฮะ ผลก็คือทุกคนก็ยังอยู่ในระบบนะครับหรือ Ecosystem ของ Fastwork Fastwork ก็จะกลายเป็นศูนย์กลางที่ขาดไม่ได้ของฟรีแลนซ์แล้วก็ผู้ประกอบการที่ต้องการจ้างงานนะครับไม่ใช่แค่ทางผ่านชั่วคราว เหตุผลข้อที่3นะครับก็คือจะต้องมีการย้ายโมเดลในการทำเงินนะ นี่คือกลยุทธ์หลักที่สำคัญที่สุดนะครับเพราะว่าค่าธรรมเนียมที่ยกเลิกไปอะครับ จริงๆแล้วเป็นรายได้ก้อนเล็กมากนะฮะ ลองดูตัวอย่างนะครับอย่างเช่นของธนาคารนะฮะ รายได้เดิมนะครับเขาได้ค่าธรรมเนียมโอนเงิน5บาท10บาทนะฮะ ได้กำไรเล็กน้อยนะครับแล้วก็กำไรในส่วนนี้ครับกำลังจะตายหายไปนะฮะเพราะว่ามีคู่แข่งอย่างฟินเทคเข้ามานะครับ แต่ว่าเขาสามารถสร้างรายได้ใหม่ฮะที่ใหญ่กว่าเป็นร้อยเท่านะครับไม่ว่าจะเป็นเงินฝากออมทรัพย์นะครับที่คนต้องการโอนเงินนะฮะอาจจะต้องโอนเข้ามาเพื่อที่จะพักไว้ในบัญชีก่อนที่จะโอนไปจ่ายต่อนะครับซึ่งเงินฝากออมทรัพย์ก้อนนี้ครับธนาคารก็สามารถเอาไปปล่อยกู้ทำกำไรได้นะฮะเพราะว่ามีต้นทุนต่ำแล้วก็นอกจากนี้นะครับธนาคารก็ยังสามารถ cross sell นะครับขาย product อื่นๆให้กับผู้ใช้บริการได้นะฮะไม่ว่าจะเป็นสินเชื่ออย่างสินเชื่อบ้านสินเชื่อรถสินเชื่อบัตรเครดิตหรือกองทุนนะครับหรือประกันนะฮะ แล้วก็ในแอปเองนะครับก็อาจจะมีการขายโฆษณาในแอปได้นะฮะ รายได้เหล่านี้นะครับแทบไม่เกี่ยวข้องกับค่าธรรมเนียมเลยนะฮะ ส่วนกรณีของ Fastwork นะครับรายได้ที่หายไปก็คือค่าคอมมิชชั่นจากการจ้างงานครั้งที่ 2 3 4 นะครับก็คือหลังจากครั้งแรกนะฮะ แต่สิ่งที่พวกเขาจะได้เพิ่มขึ้นนะครับก็คือค่าคอมมิชชั่นจากการจ้างครั้งแรกนะครับซึ่งจะเพิ่มขึ้นมากนะฮะเพราะว่าจะมีลูกค้าใหม่เข้ามาเพิ่มนะครับ แล้วก็จะมีรายได้จากฟรีแลนซ์นะครับไม่ว่าจะเป็นการโปรโมทโปรไฟล์นะครับการสร้างระบบพรีเมียมนะครับหรือการ มีคอร์สในการ upskill ให้กับฟรีแลนซ์นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นรายได้เสริมของ Fastwork นะครับ ส่วนรายได้จากลูกค้าองค์กรนะครับ Fastwork ก็จะมี Fastwork for Business นะครับ มีการคัดฟรีแลนซ์ที่มีคุณภาพนะครับให้กับบริษัทนะฮะหรือการออกพวกเอกสารใบกำกับภาษีต่างๆให้นะครับ หรือการจัดการโปรเจกต์ระดับบริษัทนะฮะว่าในงานโปรเจกต์นี้ฮะจะต้องว่าจ้างใครบ้างนะครับมารวมกันนะฮะ เรียกว่าตัวกลางอะครับเขาจะยอมเสียเงิน 1 บาท เพื่อที่จะแลกกับเงิน 100 บาทในอนาคตนั่นเอง นะฮะ แล้วก็เหตุผลข้อที่4นะครับก็คือการสร้างขุมทรัพย์ของข้อมูล หรือ Data Monetization นะฮะ ยุคนี้นะครับใครมีข้อมูลนะฮะคนนั้นชนะ เมื่อทุกอย่างฟรีนะครับผู้ใช้อะฮะจะยอมใช้บริการมากขึ้น และข้อมูลนะครับก็จะไหลเข้าสู่ระบบแพลตฟอร์มอย่างมหาศาลนะครับอย่างเช่นธนาคารนะฮะเขาก็จะเห็นรายได้ของคุณ เห็นพฤติกรรมการใช้เงินนะครับแล้วก็จะมองความเสี่ยงทางการเงินของคุณได้แม่นยำมากขึ้นนะฮะก็สามารถที่จะเสนอสินเชื่อหรือประกันนะครับได้ตรงใจคุณนะฮะแล้วก็ทำกำไรได้เพิ่มขึ้น ส่วน Fastwork นะครับเขาก็จะเห็นนะครับว่าฟรีแลนซ์คนไหนทำงานได้ดีนะครับ งานประเภทไหนมีราคาประมาณเท่าไหร่นะฮะลูกค้าต้องการงาน skill แบบไหนนะฮะก็นำมาใช้พัฒนา ในระบบจับคู่ของเขาอะฮะหรือการคิดค่าบริการใหม่หรือการขายบริการให้กับองค์กรได้แม่นยำมากขึ้น นี่คือ สินค้าที่เป็นทองคำดิจิตอลนะฮะที่มีค่ามากกว่าค่าธรรมเนียมหลายเท่านะฮะก็คือตัวข้อมูลนี้เอง สรุปนะครับก็คือตัวกลางครับเขายอม ไม่คิดค่าธรรมเนียมนะฮะเพราะว่าเขากำลังสละรายได้เล็กๆตอนนี้ครับเพื่อที่จะแลกกับการเติบโตแล้วก็ทรัพย์สินมหาศาลในอนาคตนะฮะไม่ว่าจะเป็นส่วนแบ่งการตลาดนะครับ หรือว่าการที่ล็อกผู้ใช้นะครับให้อยู่ในระบบนะฮะหรือการสร้างระบบนิเวศที่แข็งแรงนะฮะแล้วก็การได้ข้อมูลเชิงลึกนะครับที่จะนำไปสร้างบริการใหม่ๆได้ นะฮะแล้วก็จะมีการสร้างบริการเสริมนะฮะที่ทำกำไรได้มากกว่าค่าคอมมิชชั่น นี่คือเกมที่ฉลาดมากนะครับแล้วก็เป็นเหตุผลนะฮะว่าทำไมแพลตฟอร์มยุคนี้ครับถึงให้ของฟรีได้อย่างมั่นใจ เพราะว่าสิ่งที่เขาจะได้กลับมาครับมีมูลค่าสูงกว่ามากนะฮะ ก็หวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์จากการฟังคลิปในวันนี้นะครับยังไงฝากช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่อง Supat Share Finance เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้นะครับ วันนี้สวัสดีครับ